ตราบใดที่ยังมีแรงจะแปลงไรนาเป็นผลิตผล พอเพียงให้เลี้ยงตัวตนเป็นคนละเมืองพออยู่พอกิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันวิไลลักษณ์นาครุ่งเรืองค่ะ
ผมอนันต์ ภู่สิทธิกุลครับ
ในรายการทางสายใหม่ รายการร่วมกันคิดพิชิตเป้าหมายร่วมกัน ออกอากาศทุกวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ Miracle Channel ค่ะสำหรับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง ระบบการเรียนรู้และการตลาดยุคใหม่ ซึ่งเราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัศนีก่อตระกูล ผู้อำนวยการศูนย์ความรู้เฉพาะด้านวิศวกรรมความรู้และวิศวกรรมภาษา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อีกท่านหนึ่งนะคะ คือคุณภัสกรรัตนปฏิเวชผู้อำนวยการฝ่ายสร้างสรรค์บริษัทคอแอนพีคจำกัด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรียนท่านผู้ชมครับ วันนี้รายการทางสายใหม่ ได้มีโอกาสนำเสนอท่านผู้ชมในเรื่องของเศรษฐศาสตร์ หรือเศรษฐกิจยุคดิจิทัล ในความหมายของเศรษฐกิจยุคดิจิทัลเนี่ยคงหนีไม่พ้นกรอบของการเปลี่ยนแปลง ของโลกในปัจจุบันอยู่สองเรื่องหลักๆด้วยกัน ในเรื่องแรกก็คือเรื่องของเทคโนโลยี จะเห็นนะครับว่าวันนี้เทคโนโลยีก้าวไกลมากทั้งในเรื่องของกระบวนการจัดการได้นำไปสู่การบริหารและ พัฒนาในเรื่องของโครงสร้างของธุรกิจให้กับประเทศเพื่อเข้าสู่การแข่งขัน ในเรื่องที่สองนอกจากเทคโนโลยีแล้วเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการสื่อสาร แต่เดิมนั้นเราใช้การสื่อสารเพื่อแก้ปัญหาเรื่องของโลจิสติกส์หรือการขนส่ง เพื่อสะดวกสบายเพื่อให้เร็วต่อทันต่อเวลา แต่วันนี้เนี่ยการสื่อสารนี่กำลังคำนึงถึงตลาดของผู้บริโภค ทำอย่างไรให้มีข้อมูล ทำอย่างไรให้เกิดความเที่ยงตรง และเกิดการตัดสินใจเพื่อนำไปสู่การตลาดหรือเศรษฐกิจของประเทศ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือการสื่อสารเนี่ยก็มุ่งเน้นเพื่อพัฒนาในเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่ม ทางรายการได้รับเกียรติจากดร.อัศนีซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน คอมพิวเตอร์และรวมไปถึงในเรื่องของสารสนเทศของประเทศไทย อดีตท่านผ่านบทบาทหน้าที่ทั้งคณาจารย์และการบริหารจัดการในกระบวนการของคอมพิวเตอร์ของประเทศไทยมาหลายๆหน่วยงานทีเดียว คงขออนุญาตเรียนถามท่านอาจารย์ในเรื่องของ กรอบกว้างๆของประเทศในเรื่องของ digital economy และสิ่งที่อาจารย์กำลังทำอยู่คือการพัฒนาเทคโนโลยีในเรื่องของข้าวที่นำไปสู่การสร้าง digital economy ในเศรษฐกิจข้าวของประเทศไทยครับ
ค่ะ ก็ก่อนอื่นอยากจะใช้คำสองคำที่
ครับ
คนมักจะพูดถึงบ่อยๆนะคะ ก็คือเศรษฐกิจดิจิทัลกับสังคมดิจิทัล ความหมายจริงๆแล้วเป้าหมายเนี่ยมีอยู่สามเรื่องใหญ่ๆด้วยกัน ก็คือเพื่อให้แข่งขันได้ เพื่อให้มีคุณภาพชีวิตประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คราวนี้คำว่าดิจิทัลเนี่ยก็หนีไม่พ้นในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ซึ่งเทคโนโลยีสารสนเทศก็จะประกอบไปด้วยสองคำ คำว่าสารสนเทศในที่นี้จะหมายถึงข้อมูลข่าวสารและก็องค์ความรู้ ส่วนในเรื่องของเทคโนโลยีก็คือเราใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือ เมื่อองค์ความรู้ที่มีอยู่มากมายที่จะนำไปสู่การแข่งขันได้ก็คือจะต้องเข้าถึงให้ทัน เข้าถึงให้กว้าง เข้าถึงให้มาก เพื่อที่จะนำไปสู่การรู้ทัน การที่จะใช้ข้อมูลมาตัดสินใจได้ถูกต้อง ตัดสินใจได้ทัน และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือการเอาความรู้ที่ต่อไปนี้ไม่ใช่เป็นความรู้ที่เป็นกระดาษ ไม่ใช่ความรู้ที่จะต้องเดินเข้าหาห้องสมุด แต่ต่อไปนี้เป็นความรู้ที่ถูกย่ออยู่ในมือถือ ย่ออยู่ในสมาร์ทโฟน หรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ที่เป็นโน้ตบุ๊กเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะทำให้ความรู้เหล่านั้นในเรื่องของกระดาษก็จะหายไป
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการเข้าถึงความรู้เหล่านี้มันจะรวดเร็ว แล้วก็เป็นความรู้ที่ทันสมัย และสามารถที่จะทำให้คนที่เข้าไปเรียนรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเราต้องการให้เป็นยุคใหม่ ให้เป็นยุคดิจิทัล สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่แค่เอาข้อมูลข่าวสารมาตัดสินใจ แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือจะต้องต่อยอดให้ได้ จะต้องสังเคราะห์ให้ได้ จะต้องวิเคราะห์ให้ได้ นี่ถึงจะมาถึงจุดที่เราเรียกว่าแข่งขันได้ แล้วก็อาศัยความรู้เหล่านี้ทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น
อาจารย์กำลังจะหมายถึงโลกในอนาคตนี่คือกรอบที่อาจารย์อธิบายมา ถ้าอย่างนั้นเนี่ยอาจารย์ช่วยช่วยให้เกิดความกระจ่างในเรื่องของ กลุ่มเกษตรกรที่ปลูกข้าวโดยทั่วไป แล้วก็ อาจารย์กำลังจะขับเคลื่อนดิจิตอลเข้าไปสู่กระบวนการจัดการเนี่ย เพื่อให้ท่านผู้ชมที่ดูรายการอยู่เนี่ยเกิดความชัดเจนว่านี่คือโลกที่เราหลีกหนีไม่พ้น
ค่ะ ก็คงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกษตรกรพบอยู่ตอนนี้นะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภูมิอากาศก็ตาม หรือแม้กระทั่งการเคลื่อนไหวของราคาปัจจัยการผลิต เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ของเกษตรกร โดยเฉพาะเรื่องข้าวหรือเรื่องพืชอื่นๆนะคะ
ครับ
จะต้องเป็นองค์ความรู้เชิงรวม แล้วก็เป็นองค์ความรู้ตั้งแต่เริ่มจากการผลิตจนกระทั่งสู่การตลาด ฉะนั้นต่อไปนี้เกษตรกรจะรู้ความรู้ด้านเดียวต่อไปไม่ได้อีกแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องมีข้อมูลข่าวสารที่สามารถที่จะตามทันเหตุการณ์ และสามารถที่จะนำมาใช้ในการบริหารจัดการ แล้วก็นำไปสู่ในการ สร้างมูลค่าเพิ่มด้วยค่ะ
อันนั้นคือคือกรอบกว้างๆในเรื่องของของข้าว อาจารย์เท่าที่ติดตามผลงานอาจารย์เนี่ยอาจารย์กำลังจะทำในเรื่องของอย่างเช่นมวลรวมก็คือกระบวนการจัดการตั้งแต่ปัจจัยที่เกี่ยวเนื่องกับการปลูกข้าวไม่ว่าจะเป็นคุณภาพดินการตัดสินใจเลือกพันธุ์ข้าวการให้น้ำต่อแปลงนา รวมไปถึงการดูแลรักษา สิ่งที่เกษตรกรสนใจและพยายามตามอาจารย์ตลอดเวลาก็คือว่าไอ้โรคระบาดที่อาจารย์พูดว่าทันต่อเหตุการณ์แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันเนี่ยอาจารย์ช่วยอธิบายเชิงลึกนิดนึงนะครับ
ค่ะ ก็ความรู้หรือว่าข้อมูลตอนนี้พวกเราได้ศึกษาวิจัยแล้วก็มาจัดระเบียบใหม่ คำว่าจัดระเบียบใหม่นี่ก็คือสามารถที่ใช้ตรงกับความต้องการของเกษตรกรณเวลาหนึ่งหนึ่ง ตัวอย่างเช่นก่อนปลูกเกษตรกรต้องรู้อะไรนะคะ ถ้าเกษตรกรปลูกข้าวหรือปลูกพืชชนิดอื่นๆ ก่อนปลูกต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นองค์ความรู้ก็จะมีตั้งแต่ติดตามปัจจัย ปัจจัยผลิตนะคะ ในเรื่องของราคา ในเรื่องของเมล็ดพันธุ์นะคะ เพื่อที่จะทำให้ สามารถบริหารจัดการในเรื่องของราคา และให้เหมาะสมกับพื้นที่ที่เพาะปลูกของตนเอง
ตรงนี้อยู่ในบทบาทที่อาจารย์กำลังขับเคลื่อน ผมกลับมาถามท่านพัสกรนิดครับว่าในเรื่องของวิสัยทัศน์ที่จะนำไปสู่การสร้างภาพลักษณ์ในมิติของธุรกิจเนี่ยวันนี้ก้าวไปถึงไหนแล้วครับ
ค่ะ
ครับต้องเรียนให้ให้ทราบก่อนนะครับว่า เรื่องของภาพลักษณ์หรือว่าเรื่องของการปรับ สิ่งต่างๆให้เกิดมูลค่าเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับภาพลักษณ์เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเนื่องจากว่า อะไรก็ตาม ที่เราผลิตขึ้นมาหรืออะไรก็ตามที่เราทำขึ้นมาแล้ว จากออกจะไม่ว่าจะออกมาจากหม้อเลยนะครับหรือว่าออกออกออกมาจากแปลงออกออกมาจากนาอะไรก็ตามเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าเราเรียกกันว่าวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบมูลค่าเขาจะต่ำแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำวัตถุดิบให้เกิดมูลค่านั่นคือการสร้างภาพลักษณ์นะครับแล้วก็การสร้างการสร้างภาพลักษณ์เองเนี่ย ต้องบอกต้องบอกว่ามันมีทั้ง ด้านบวกและด้านลบนะครับอยู่ที่ว่าเราจะสร้างภาพลักษณ์ให้เกิดประโยชน์ ตรงกลุ่มเป้าหมายกับกลุ่มกลุ่มของตลาดอย่างไรมากกว่าครับ
ครับเรียนท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าในเรื่องของการเรียนรู้และรวมไปถึงการสร้างตลาดในยุคใหม่เนี่ยเราจำเป็นต้องก้าวทันการเปลี่ยนแปลงแน่นอนสิ่งที่อาจารย์อัศนีได้พูดถึงก็คือเรื่องของมวลรวมขององค์ความรู้เนี่ยวันนี้เราพยายามที่จะทำให้เกษตรกรเนี่ยนะครับได้เรียนรู้องค์ความรู้มวลรวมนี้ง่ายขึ้น สิ่งที่เป็นประโยชน์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็คือตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำตั้งแต่ก่อนปลูกระหว่างปลูกจนเก็บเกี่ยวผลผลิตเราจะเฝ้าระวังแล้วก็ให้ความสำคัญรวมไปถึงตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อให้เกษตรกรได้แก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างจะมีประโยชน์ก็คือทันต่อเหตุการณ์ที่เราจะต้องแข่งขันกับภาวะเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบการตลาด ขณะเดียวกันครับการสร้างภาพลักษณ์ทางการตลาดเราต้องมองทั้งมุมบวกและมุมลบ เพราะเรามีเพียงวัตถุดิบเราจำเป็นต้องสร้าง ค่าการตลาดในมิติของการสร้างมูลค่าเพิ่มที่เป็นรูปธรรมในอนาคตครับ
คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นผ่านแฟนเพจรายการ ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ และในช่วงหน้าจะพบกับช่วงทีเด็ด thepriority จะพบกับธุรกิจจากโลกปัจจุบันสู่อนาคต ตอนนี้ขอพักสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการทางสายใหม่กันต่อนะคะ ช่วงนี้ชื่อว่าช่วงทีเด็ด thepriority ธุรกิจจากโลกปัจจุบันในสู่โลกของอนาคตนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตนะคะ แนะนำคุณประเสริฐจันยาชาตินะคะ จากสหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัดค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ซึ่งทางคุณประเสริฐจันยาชาตินะคะ จะมีสินค้าที่เกิดจากการแปรรูปของสหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัด มานำเสนอในรายการนี้นะคะ ต้องรบกวนคุณประเสริฐแนะนำหน่อยค่ะ
ครับผม เนื่องจากว่าผมมองว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่เนี่ยมีประโยชน์มาก และผมเองก็เป็นสมาชิกสหกรณ์ด้วย ที่บ้านก็ทานด้วย
ค่ะ
แล้วก็ช่วยขายด้วยนะฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เราควรจะทำอะไรที่เกี่ยวกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ เพราะอยากให้คนทานเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุด
ค่ะ
จากสารอาหารที่อยู่ในข้าวไรซ์เบอร์รี่
ค่ะ
เราก็เริ่มต้นด้วยการทำข้าวตู อ่า
ค่ะ
ข้าวตูข้าวไรซ์เบอร์รี่ผมอร่อยมาก
ค่ะ
ญี่ปุ่นไปรู้สึกว่าท่านรองรัฐมนตรียังยังชมเลยนะครับว่าอร่อยมาก
ได้ทาน ค่ะ ค่ะ
จากนั้นเสร็จผมก็เลยคิดว่าอันนั้นน่ะอาจจะแบบเป็นขนมสด อาจจะ ไปลำบากนิดนึง เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับท่านที่อยู่ไกลๆอาจจะอยากอยากชิม เราก็เลยแปรรูปมาเป็น
ค่ะ
คุกกี้ข้าวไรซ์เบอร์รี่
ค่ะข้าว
ซึ่งก็
ข้าวไรซ์เบอร์รี่นี่ปลูกในพื้นที่ผักไห่ด้วย
ใช่ใช่และที่ทราบมาก็คือเป็นข้าวที่ออร์แกนิกด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยิ่งยิ่งมีประโยชน์มากมายเลยปลอดภัยอีกต่างหาก
ค่ะ ค่ะ
จากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับก็มีอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ผมมองว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ทานไฟเบอร์เยอะ แล้วเราก็มองว่าฝรั่งขายดีมากพวกซีเรียล
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคนไทยก็ต้องทำ
ค่ะ ค่ะ
กายศาสตร์เนี่ยปกติมันก็เป็นซีเรียลชนิดหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมฮะแต่สิ่งที่ผมได้ value ลงไปอีกเพิ่ม value ลงไปอีกก็คือว่าเราใส่ไฟเบอร์อีกหลายชนิดมาก
ค่ะ
เช่นมะม่วงหิมพานต์ป่น เม็ดฟักทอง เม็ดแตงโมนะครับ ถั่วทอง ถั่วลันเตา แล้วก็ถั่วปักอ้านะครับ นอกจากเอ่อแล้วก็ถั่วถั่วถั่วลิสงด้วย ถั่วลิสงเนี่ยเราทำให้คนนึกถึงกายศาสตร์ แต่ additional item ที่ผม ได้เรียนไปสักครู่เนี่ยจะทำให้ร่างกายเราเนี่ยได้รับสารอาหารมากขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นกายศาสตร์สูตรพิเศษสูตรธัญพืช ซึ่งจะเห็นว่าเนี่ยนะฮะ มันโน้มๆเหมือนจะเหนียวเหนียวแต่เวลาทานเข้าปากแล้วเนี่ยกรอบมาก
กรอบ อืม ค่ะ
ผู้จัดรายการทิ้งไว้สามวันนะฮะปรากฏว่ายังกรอบอยู่เลยทิ้งไว้โดยที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ผนึกถุงด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับอันนี้คือคุณสมบัติพิเศษ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือว่าผักไห่เนี่ยนะครับ
ผักไห่คืออะไรคะ
ผักไห่คือมะระขี้นกสมัยก่อนเนี่ยไม่มีคำว่ามะระขี้นกนะครับมีแต่ผักไห่ แล้วก็คนก็ลืมไปว่าว่าว่าผักไห่นี่คืออะไรนะครับแล้วก็เรียกมะระขี้นกจากตำราคุณหมอบัตเล่เนี่ยก็จะพูดถึงมะระขี้นกว่ามีลักษณะยังไงแต่ว่าเรียกมันว่าผักไห่ นั่นหมายความว่าถ้าเราเนี่ยไม่ไม่เอามะระขี้นกออกมานะครับมาพูดถึงเนี่ย
ค่ะ
ลูกหลานเราอาจจะลืมหมดผมก็คิดคิดคิดนานมาก
ค่ะ
เริ่มต้นด้วยการที่ว่าเอาวุ้นก่อนวุ้นกะทิมะพร้าวอ่อนอยากจะทำให้มันเป็น signature ของผักไห่แต่ปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆที่ก็ทำ แล้วก็เยอะมากของเราอร่อยทุกตัวนะสินค้าแต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
signature จริงๆสักที พอเรารู้ว่าเออมะระมีประโยชน์ เราคิดว่าเอ๊ะมะระมันทำได้แต่ของคาวตอนแรกคิดว่าจะทำเป็นของเค็ม นะฮะเหมือนกับช่วงกินทานเจ แต่พอคิดไปคิดมาเอ๊ะลองทำของหวานดู
ค่ะ
ก็เลยทำประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วก็ โชคดีครับโชคดีที่ทำออกมาแล้วเนี่ยก็รีบไปหาผู้จัดการด้วยแล้วก็หาเพื่อนๆด้วยให้ทาน
ให้เครส <chuckles>
ปรากฏว่ามันอร่อยแต่ว่าเวลาทานแล้วเนี่ยเรายังมีเรายังรู้สึกว่าเราสัมผัสมะระอยู่
ค่ะ ค่ะ
ยังมีความขมของมะระอยู่แต่ว่า ความขมนั้นจางลงไปแล้วแล้วก็ยังมีกลิ่นแต่สิ่งที่เราจะได้รับจากการทานเค้กก้อนนี้นะครับก็คือประโยชน์จากมะระซึ่งมีมากมายนอกเหนือจาก
ค่ะ
ธัญพืชอื่นๆที่เราใส่ไปแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งตัวนี้เราเรียกว่าเค้กผักไห่นะครับอันนี้ไม่มีครีมเป็นเวอร์ชันที่ไม่มีครีม
ค่ะ ค่ะ
ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือว่าเอ๊ะสำหรับคนที่ ไม่
ชอบทานครีม
ทานทานครีมล่ะวัยรุ่นเราจับกลุ่มวัยรุ่นอันนี้อาจจะเป็นวัยสูงอายุหรือวัยวัยทำงานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนสำหรับวัยรุ่นที่ชอบทานครีมเราก็ทำด้วยเพราะฉะนั้นการที่เอามะระสดๆมาทำเนี่ยมันจะทั้งขมแล้วก็ขื่นถ้าใครทานมะระเป็นแล้วก็เคยทาน
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยเอามะระนี่แหละครับมาทำเหมือนเป็นแยม กึ่งแยมกึ่งคัสตาร์ด เอาไปคลุกเอาไปผ่านกระบวนการทำให้สุกโดยที่พอสุกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะกลิ่นมันจะจางลงนะฮะแต่แต่สุดท้ายเรายังได้เรายังได้กลิ่นมันอยู่เราเรายังได้รสชาติของความขมของมันอยู่ก็เลยกลายมาเป็นครีมเค้กมะระอันนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ รับประกันความอร่อย
รับประกันความอร่อยไม่ขมด้วย
ค่ะ
คงกลับมาที่คุณพัสกร
ครับ
ครับ
จากที่ท่านประธานกลุ่ม คิดสร้างสรรค์แปรรูปจาก ข้าว
ครับ
เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม
ครับ
จนเป็นฟู้ดนี่นะครับหลากหลายมากเนี่ยเราจะเดินต่อยังไงในเรื่องภาพลักษณ์ธุรกิจ
ครับ โอเคครับมาตอนนี้ก็บอกได้เลยว่ามาถูกทางถูกที่ถูกเวลานะครับ
ค่ะ
จากที่ได้นำเรียนไปตั้งแต่ตอนต้นเมื่อกี้นะครับว่า เราต้องสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นมาตอนนี้คือการแปรรูปแปรรูปนี้มูลค่าเขาเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ
ค่ะ
เมื่อเมื่อมูลค่าเพิ่มขึ้นมาสิ่งต่อไปปัจจัยสำคัญต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการตลาด เราทำยังไงให้การตลาดจากอดีตคือปากต่อปาก ทำให้เป็น one to many
ค่ะ
นะครับ one to many หมายความว่าทำยังไงก็ตามที่พูดหนึ่งครั้งแล้วสามารถกระจายได้ หลายๆทิศทางในครั้งเดียวกัน นั่นก็คือ เรียกว่าช่องทางของการออนไลน์นะครับซึ่งการออนไลน์ปั๊บเนี่ย เรามีเค้กเรามีขนมหวานเรามีของอยู่กับตัวอยู่กับตัวเราเรียบร้อยแล้วแต่เราไม่รู้ว่าเราจะกระจายสินค้าออกไปยังไงและทำให้คนรับรู้ได้อย่างไร
ค่ะ
เว็บไซต์นะครับถือเป็นสิ่งสำคัญเป็นเครื่องมือสำคัญเครื่องมือหนึ่งในการที่จะกระจายสินค้ากระจายสิ่งที่เราต้องการหรือว่าสิ่งที่เรามีเนี่ยออกไปสู่สาสาสาธารณชนได้แต่ในขณะเดียวกันณยุคปัจจุบันโลกมีการเปลี่ยนแปลงครับ ใครจะเชื่อฮะว่าปัจจุบันนี้คนใช้ มือถือหรือสมาร์ทโฟนเนี่ยครับมีอัตราส่วน หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนที่ใช้โน้ตบุ๊กหรือว่า พี ซี ในในในอัตราส่วนที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับดังนั้นเองเนี่ย เราทำยังไงให้เว็บไซต์ของเราเนี่ย ไปอยู่ในมือถือได้ นั่นคือเรื่องสำคัญณปัจจุบันนี้
ค่ะ
มันมีเครื่องมือมันมี tools บางอย่างที่ทำได้และตอนนี้ทางทางทางบริษัทเองนะครับก็ได้มีโครงการจับมือร่วมกันกับ ของผักไห่นะครับทำเว็บไซต์
ค่ะ
demo ขึ้นมาแล้วก็ต่อไปก็จะก็จะไปสู่การที่จะทำจริงขึ้นขึ้นมาให้ดูนะครับซึ่งเว็บไซต์นี้เป็นเว็บไซต์ที่เรียกได้ว่า compatible ระหว่าง ตัว มือถือและก็ตัวคอมพิวเตอร์นะครับเมื่อมัน compatible เรียบร้อยแล้วการทำงานจะเกิดประโยชน์มากขึ้นและสามารถที่จะกระจายไปสู่ Facebook หรือว่าไปสู่สังสังสังคมโซเชียลได้ซึ่งสังคมโซเชียลเองเนี่ยนะครับคือส่วนสำคัญที่จะทำให้ one to many เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดครับ
อาจารย์อัศนีครับใน ในกรอบกว้างๆของ digital economy กับข้อเสนอของกรณีตัวอย่างของผักไห่เนี่ย เราก็จะเห็นว่าความต้องการของเกษตรกรก็คงเป็นเรื่องการจัดการ ทั้งการผลิต ทั้งการสร้างมูลค่าเพิ่ม ในกระบวนการธุรกิจก็เริ่มต้นปรับเปลี่ยนตัวสินค้าให้มันตรงกับตลาดต้องการแล้วก็สืบค้นวัฒนธรรมแต่ละท้องถิ่นเข้ามาใช้ ส่วน one to many many เนี่ยก็คือการที่จะขยายผลมากขึ้น อาจารย์มองยังไงครับในเรื่องของโอกาสที่เราจะพัฒนากระบวนการของสหกรณ์ไปสู่ digital economy
ก็คง หนีไม่พ้นตัวนี้นะคะ เครื่องมือเล็กๆจิ๋วแต่แจ๋วนะคะ มันเป็นเครื่องมือที่ใช้สามารถที่จะย่อโลก
ค่ะ
ย่อหนังสือเป็นพันเป็นหมื่นเล่มอยู่ในนี้ มันไม่ใช่เป็นแค่เครื่องมือเข้าถึงความรู้อย่างเดียวนะคะ จะเป็นเครื่องมือขายของ เครื่องมือทำตลาดก็ได้นะคะ เป็นเครื่องมือคิดความรู้ คำว่าคิดความรู้ไม่เหมือนเครื่องคิดเลขนะคะ ฉะนั้นโปรแกรมที่ตอนนี้เตรียมพร้อมที่จะลงบนมือถือนี้ก็ได้แก่การวางแผนปลูกข้าวเป็นต้นนะคะ
ครับ
การวิเคราะห์โรค และการวิเคราะห์โรคเนี่ยไม่ใช่วิเคราะห์เฉพาะโรค แถมยังแนะนำด้วยว่าควรจะใช้ยาชนิดไหน แค่นั้นยังไม่พอ ยังแนะนำด้วยว่าจะใช้ยาอย่างไร เพื่อให้ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ ทั้งหมดถูกย่ออยู่ในนี้ค่ะ
ครับ
นี่ก็คือสังคมดิจิทัล
เรียนท่านผู้ชมครับจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยในเรื่องของระบบการเรียนรู้และการตลาดยุคใหม่เนี่ยนะครับ วันนี้เรามีมือถือกันถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เวลาที่เราอยู่กับมันวันหนึ่งประมาณ เจ็ดจุดสี่ ชั่วโมงนะครับเมื่อเรามีแล้วเนี่ยนะครับ กระแส Digital Economy อยากให้ ท่านผู้ชมเนี่ยเอามาใช้ให้ก่อให้เกิดประโยชน์สิ่งที่สำคัญตามมาก็คือเรื่องของความรู้ครับที่เราจะต้องเอามาใช้เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มที่เป็นรูปธรรมนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดเศรษฐกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงบนพื้นฐานของการพัฒนาเทคโนโลยีและการสื่อสารครับ
ค่ะ เสียดายนะคะ วันนี้เวลาของทางรายการหมดลงแล้วนะคะ ทางรายการต้องกราบขอบพระคุณนะคะ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อัศนีก่อตระกูล คุณภัสกรรัตนปฏิเวช คุณประเสริฐจันยาชาติเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
และขอกราบขอบพระคุณเจ้าของสถานที่ สำนักส่งเสริมและฝึกอบรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขน และขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวอ่อนหวาน ข้าวเพื่อสุขภาพจากสหกรณ์การเกษตรผักไห่จำกัด เค ยู Beef เนื้อโคขุน เนื้อโคไทยคุณภาพสูง จากสหกรณ์โคเนื้อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนจำกัด เสริมสร้างธุรกิจเติมเต็มบำนาญชีวิตเกษตรกรไทย บริษัทประกันชีวิตหนึ่งเดียวของขบวนการสหกรณ์ไทย บริษัทสหประกันชีวิตจำกัดมหาชน นวัตกรรมเครื่องจักรกลการเกษตร เพิ่มประสิทธิภาพ เพิ่มคุณภาพ ทดแทนแรงงานคน จากบริษัท ไอ อี เครื่องจักรกลการเกษตรจำกัด คุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการทางสายใหม่ รายการร่วมกันคิด พิชิตเป้าหมายร่วมกัน ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีโทรทัศน์ Miracle Channel หรือสามารถรับชมรายการย้อนหลังผ่านแฟนเพจ ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ วันนี้เราทั้งห้าคนต้องขออำลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สหกรณ์เป็นการรวมหมู่ผู้เส ษฐกิจพึ่งพาตนเอง สหกรณ์รวมกันเป็นเมือง เมืองสหกรณ์เกษตรเพียงพอ สอดประสานเข้าในส่วนกลางสร้างความเป็นธรรมผู้ผลิตบริโภค